สวัสดีครับพบกับผม Kurama เช่นเคยนะครับในเกม LINE Rangers นะครับ ช่วงนี้ ก็ไม่ได้ค่อยลงคลิปเลยนะครับ ก็เศร้าครับ คือ ผมเศร้ามากผมยังไม่ได้บากีกับโอลิเวอร์เลยครับคู่เทพ แล้วก็โดโปแล้วก็ไออะไรนะ โดโปแล้ว ฮานายามะ ยังไม่ได้สักตัวเลย ทำใจอยู่ครับ เนี่ยเปิดจัดตัวนี้ก็แล้วเปิดจัดล็อกอินรายวันก็แล้วเปิดจัด พลัสก็แล้วไม่ได้มันไม่ได้อะดู หมดละ ไม่มีมันไม่ได้ละ สงสัยคงผมคิดว่าผมคงไม่มีดวงกับคอลโบนี้ ขออยู่4ใบ เพชรไม่พอเปิดหรอก น้อยไป ก็ไม่เป็นไรผมก็ มี ก็รีวิวแค่ไอตัวนั้นนะ ไอเซสึไคโอ พอแล้วเนาะ เพราะผมยังไม่ได้ตัว อื่นๆเลย มาดูกันว่าเราจะได้กี่ตัวรู้สึกว่าผมฟาร์มไปก็ได้มาหลายตัวแล้วเนี่ย เฮ้ยได้แค่10ตัวเอง ได้แค่10ตัวอยู่นะ มันไม่ใช่ละ เอา เซสึไคโอ ผมรู้สึกว่าผมฟาร์ม ก็หลายวันมาแล้วนะครับได้ฟาร์มมา20ตัวละ ที่จะปั้นให้แบบ พวก พี่ร้อย ต้องวิ่งให้ได้แบบ10 ล้านหรือเปล่าครับถ้าจำไม่ผิดนะ ประมาณ28ตัวครับ พีร้อยแค่28ยังไม่ได้พีร้อยนะ ก็ผมมีแค่คือ อะไรไอตัวเนี้ย งั้นก็ผมรีวิว ตัวไหนดี7ดาวตัวไหนดี เอารีวิวฮันนี่แล้วกัน ฮันนี่ผู้แข็งแกร่ง ก็สามารถทำ P100 นะครับฮันนี่ ฮันนี่ฮันนี่ แล้วก็สามารถทำแม็กได้ ไอ อัลตร้า7ดาวก็หาจาก กบอัลตร้า7ดาวก็หาจากห้องทดลองครับ มันมีอยู่ มันมีให้ฟาร์มอยู่ ป้าบบินมาแล้วครับจังหวะนี้ เฉาะ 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 เฉาะโอ้มีติดพิษด้วยครับ เฉาะฮันนี่ครับฮันนี่ผู้แข็งแกร่ง อะไรสักอย่างนะ เมื่อก่อนตอนที่มันมี5ดาว คือมันโหดมากเลยนะครับ ฮันนี่ตัวนี้ ผมจำได้เลยสมัย ซีซั่นแรกซีซั่น1นี่ก็มารีวิวเจ้าฮันนี่แล้วกัน ก็ ท้อใจที่ไม่ได้ตัวละครใหม่ก็ เศร้าอยากรีวิวเหมือนกัน แต่มันไม่ได้ ไม่มีดวงกับคอลลาโบนี้มันก็ ทำใจ ต้องทำใจ เกียร์ก็ไม่ได้ ฮันนี่นะวันนี้ผมก็มารีวิวฮันนี่นะ English Honey ชินดาอัลตร้านะครับ สกิลหนึ่งก็ เพิ่มพลังโจมตีความเสียหาย880เปอร์นะครับ ก็ลบพลังโจมตีของศัตรูแล้วก็69วินาทีลดความเร็ว69วินาทีอ๋อนี่เป็นดอกไม้พิษ ที่ปล่อยออกมาเมื่อกี้ ก็เป็นสายว่องไวครับเมื่อก่อนนี้นี่ครับ ต้องแป้งๆนะครับสมัย5ดาว ก็ ไม่ได้คาดหวังอะไรจากคอลโบนี้แล้วนะครับ เพราะผม ถ้าได้ตัวใดตัวหนึ่งก็จะมารีวิวให้อีกทีหนึ่งครับก็ ไม่ค่อยมีแรงบันดาลใจแล้ว ไว้เจอกันในคลิปต่อไปนะครับบาย